สวัสดีค่ะ เอิญพาพี่น้องมาใส่ม่องเด้อจ้ะ อันม่องนี่คุณพ่อเพิ่นส่งมาให้เนาะจ้ะอืม เป็นม่องป่าบ่ใหญ่ อันคล้องหน่อยๆนี่เพิ่นบ่แม่นป่าใหญ่เนาะเอิ้นก็บ่แน่ใจว่าสิมีหลายมีหน่อยส่ำใดเนาะส่วนมากเพิ่นจะเป็นปลา ปลากระเดิดบ้านเฮานะจ้ะปลากระดีเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะเอิ้นบ่ลงน้ำเด้อจ้ะเอิ้นใส่ไม้เอา เอิญเพิ่งจะใส่เสร็จเพิ่นมาติดเลยแม่นะ เดี๋ยวเอิญสิพายามเอาก่อนเนาะ ถามว่าน้ำเลิกบ่บ่เลิกนะจ้ะ เจ้าหัวเข้านี่ล่ะ แต่กะย่านอยู่น้ำ โอ้ มาติดเลยไหมจ้ะเดี๋ยวขอลงไหมเนาะ เอาปลาก่อนจ้ะ พุ่น ปลาหมอใหญ่ นั่น โอ้ตัวใหญ่จ้ะปลาหมอ เนาะ จะรุดแล้ว ใส่ว่าหันถึงสิบนาทีด้วยนี่ เออ มองคุณพ่อนี่หมานคักครั้งแรก เอามาสตาร์ทก็ได้แต่โตใหญ่ๆ ปลาหมอไหมจ้ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะจ้ะ โอ้ มีแต่แม่ใหญ่ๆเนาะจ้ะ โอ้ยลมแม่จ้ะ ที่จริงเพิ่นบ่ได้เลิกเด้อจ้ะแต่เพิ่นลม ที่เอิมมาอยากลงเลย <laughs> นะ นี่แต่ตัวใหญ่ๆ ได้ไอช่อนอีกแล้ว <laughs> โอ้ยเห็นมั้เนาะ นี่จ้ะคล้องที่เอิ่นใส่เนาะจ้ะผักกูดหลายหลายเด้อจ้ะ เนี่ย เดี๋ยวเอิ่นไปเอามองมาใส่อีกก่อนเนาะจ้ะนี่จ้ะ เออ ห่างจากบ้านเอิ่นประมาณห้าร้อยเมตรประมาณนี้ละเออแมนเบิร์ดละคลองเนี่ยเนาะ เนี่ยจ้ะ เอิ่นใส่อยู่ทางเทิงพุ่นเนาะ นี่จ้ะ เห็นไหมจ้ะ เนาะ ตัวใหญ่อยู่ ยังไข่แน่ได้เป็นปลาจังสิ มันเขาเป็นถุงเกือบสิบ่ได้ไหมจ้ะนี่จ้ะ <coughs> เมื่อกี้เนี่ยฝนตกเด้อจ้ะ <laughs> เอินไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามาใหม่ เริ่มสิตกอีกแล้วแต่ว่าไปเปลี่ยนมาแล้วอาบน้ำมาอีกรอบละ ปลาช่อนใหญ่ไหมจ้ะพี่น้องถูกอีกแล้ว <laughs> เนี่ยโอ้โอ้โอ้ เพิ่นพันไหม ตัวใหญ่เนาะจ้ะปลาช่อน แม่ใหญ่เนาะจ้ะอืม เห็นไหมเนาะ ถอดออกมาได้ สวัสดีค่ะ เศร้าเลยเด้อจ้ะเอิ่นผ้าพี่น้องมายามมองที่เอิ่นใส่ไว้เมื่อวานเนี่ยเนาะจ้ะ เอิ่นมาใส่ไว้ประมาณสี่โมงแรงเมื่อวานเนี่ยก็ยามไปน้ำแล้วแล้วก็อันใส่ทิ้งไว้เนาะจ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะ น้ำแห้งไหมจ้ะบ่ค่อยถูก เดี๋ยวฝนตกค่อยมาใส่ใหม่เนาะจ้ะเนี่ย ให้ปลาหมอเนาะ ตัวใหญ่ๆไหมจ้ะนี่ โอ้ <laughs> มีแต่ตัวใหญ่ๆคลองนี่ เออน่าสนน่าสน เอิ้นใส่ไว้แต่เมื่อวานเด้อเมื่อวานนี่น้ำเพิ่นหลายก็เลยได้ ปลาช่อนปลาหมออยู่จ้ะ นี่จ้ะ ตัวใหญ่แล้วจ้ะ จ้ะ ปลาตัวนี้ไทยถูกแต่เมื่อวานเนี่ยเนาะ เน่าแล้วเอาไปเฮ็ดปลาแหละปลาล่า จ้ะ เน่าแล้ว
นี่จ้ะปลาที่เอิ่นได้เนาะจ้ะส่วนไอ้ที่ใส่มองเนาะจ้ะ ได้หลายอยู่จ้ะแต่ว่าเอิ่นทายบ่เบิดเนาะเพราะว่าอันช่วงฝนตกมันสิมีอยู่ช่วงหนึ่งเนาะจ้ะนี่จ้ะ ได้หลายปลาช่อนปลาหมอใหญ่ปลาอีหยังเนาะ มีแต่แม่ใหญ่ๆเนาะจ้ะเออ ถ้าจังใดคลิปนี้เอิ่นก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเอิ่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิ่นนำเด้อจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าที่เมตตาเอิ่นมาตลอดเนาะจ้า สวัสดีค่ะ